มาดูเรื่องต่อมานะกระแสไฟฟ้าจำไว้นึกถึงไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาประมาณ สัก ร้อยกว่าปีเนี่ยไม่เกินเนี่ย ไม่นานมากนะครับโอเคป่ะ เพราะฉะนั้น มนุษย์เราเนี่ยในยุคนั้นน่ะประมาณร้อยปีที่แล้ว คุณคิดว่าเขามีรถยนต์ไฟฟ้ามีเครื่องบินไฟฟ้ามีอะไรบ้างไม่มีเขาก็ไปเทียบกับไฟฟ้านึกถึงทำไมครับ จริงๆไฟฟ้าน่าเกิดมาเกือบสองร้อยปีนะหนึ่งร้อยห้าสิบปีเอาง่ายๆนึกถึงกระแสน้ำ เขามองอ๋อน้ำไหลจากที่สูงสูงลงสู่ที่ต่ำ ทันป่ะ แสดงว่ากระแสไฟฟ้าก็ไหลจาก ที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนกันโอเคป่ะลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้น กระแสไฟฟ้านะฮะ มันเกิดจากการไหล นึกถึงน้ำไหลถ้าน้ำไหลเร็วเป็นไงครับตอบผมสิ
เออ
เออดูยังไงว่าน้ำไหลเร็วไม่ไหลเร็วเพราะกระแสไฟฟ้าคุณมองไม่เห็นเอ้า ถามนิดนึง เห็นไหม ไฟฟ้าอยู่ไหนวะ ไม่เห็นจับแล้ว ตายแต่รู้ไหมรู้ว่ามี คุณต้องจินตนาการ จริงไหมเหมือนคุณอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือคุณเป็นดาราแบบผมเจอเด็กบางคนอ่ะ ครูนี่ สามีหนูสามีหน้าตาแม่งสามีมึงหน้าตาเกาหลีมากเลยเป็นดาราเกาหลีเขาไม่รู้จักมาเลยแต่นี่คนนี้สามีหนูโอ้จินตนาการมึงสุดยอด คุณต้องใช้แบบนั้นกับไฟฟ้าเหมือนอ่านพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ยอะตุ๊บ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 เสกปั๊บผมไอ้เหี้ยมึง มึงอ่านว่าอะไรนะเมื่อกี้ อะไร อะตุ๊บอะไรของมันก็ไม่รู้โอ้โหแบบสับประหลาดมากอ่านไอ้ตกลงนี้เออ
คาถาเขาชอบแปลงภาษา
เอออะไรก็ไม่รู้ผมก็ เออช่างมันเถอะ พอผมอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นภาษาผมนี่มันตัวอะไรเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องแต่พวกคุณจะมีจินตนาการโอ้โห นะมีไม้มีไม้ไม้แพงไม้ถูกอะไร เออต่างกันยังไงวะ
ไม้เขาไม่ต่างกันคือแบบราคามันเดียวกันแต่ว่าเขาใช้ไม้คนละอัน
ใช่อ้าวแล้ว
เขาเขามีไม้แบบหลายชนิดมาก
เออแล้วไม้หลายชนิดมันต่างกันยังไง
คือคือแบบไม้มันจะมีลักษณะของไม้ด้วยนะ
อ๋อไม้มีลักษณะของไม้ด้วย
คือแบบคือแบบอย่างเช่น
ไม้นี้จะเสกแรงขึ้น
ปลาคือแบบ
อ้าวแล้วไม่มีประโยชน์แล้วซื้อ
มันจะเหมาะกับเจ้าของเออไม้ด็อกวูดเขาจะแบบเลือกของเจ้าของที่แบบร่าเริงอะไรแบบเนี้ยไม้ฮอลลี่คือเหมือนแบบจะเลือกแบบ คือเป็นเจ้าของที่แบบต้องได้รับการปกป้องหรือแบบเผชิญศึกทางวิญญาณอะไรประมาณนี้
อ๋อคือคือไม้นี้
คือแบบแฮร์รี่เป็นหอครักเขาไม้ฮอลลี่ก็เลยเลือกแฮร์รี่เพราะว่าแบบมันเกี่ยวกับจิตวิญญาณ
อ่ะแล้วผมถามแล้ววันนี้กูเปลี่ยนไม้กูเปลี่ยนเป็นไม้อื่นไม่ได้เหรอเบื่อเบื่อเหมือนเสื้อผ้าเหมือนขับรถอ่ะอ้าววันนี้ขับคันนี้อ้าววันนี้อยากเปลี่ยนคันเปลี่ยนไม้ได้ไหม
ก็เปลี่ยนได้แต่ว่าต้องไปคือไม้ไม้เลือกพ่อมดอะไม้จะเป็นคนเลือกพ่อมดก็คือถ้าเกิดว่าไปขโมยไม้คนอื่นมาก็ใช้ได้ไม่ค่อยดี
อ้าวเปลี่ยนได้ อ๋อไม้เลือกเรา
ใช่คือแบบถ้าเกิดว่าบางบางไม้มันจะ
เอาแล้วถ้ามันไม่เลือกเราอ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้
อ๋อก็ไม่ได้ใช้เอ้า
ไม่ดีก็ใช้ได้ไม่ดีก็ใช้ได้บ้าง
ก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ใช้ไม่ดี
ใช้ไม่ดี
ไม่ดีเพราะไม้มันจะไม่ยอมรับ
อ๋อไม้ไม่ยอมรับอ๋อ
ถ้าคือแบบถ้า แบบบางคนขโมยมา หรือว่าบางไม้ก็มีเงื่อนไขแบบต้องสู้ชนะอะไรประมาณ
อ๋อบางไม้ต้องมีเงื่อนไขด้วยอ๋อ
หรือบางไม้ก็ต้องฆ่าเจ้าของเก่า
เอาไม้ต้องฆ่าเจ้าของเก่าอ๋อโอเคงั้นถามนิดนึงแล้วแล้วไม้มันมาจากไหนวะ
คือคือเขาจะดูไม้มันจะมี
เออมันมาจากไหนไอตอนคนผลิตไม้อะ
มันจะมีโบทัคเคิลที่ทำรังอยู่ที่ต้นไม้ค่ะมันเป็นแบบเอออะไรนะมันเป็นโบทัคเคิลเป็นสัตว์
วอเตอร์เคิลสัตว์วิเศษไป
จะทำรังอยู่ที่ต้นไม้ที่สามารถเอามาทำไม้กายสิทธิ์ได้แล้วช่างทำไม้กายสิทธิ์ก็จะหาไม้มาแล้วก็เอาแกนกลางมาใส่
ทำ อ๋อก็ช่างก็คือไปเจออ๋อไอไอทักเคิลเนี่ยอยู่ปุ๊บตัดแม่งต้นนี้เลย
ได้
พอตัดปั๊บเอามาทำไม้ ก็แสดงว่าต้นหนึ่งเนี่ยทำได้เป็นล้านล้านไม้เลยเนี่ยต้นใหญ่
ก็อาจจะต้องเลือกบาง
อ๋อต้องเลือกบางส่วนด้วยอ๋อ
เพราะว่าเป็นเนื้อไม้
เขาเอาเนื้อไม้มาเลย อ๋อคือแก่นแก่นแก่น กระพี้แก่นแก่นไม้เลยอ๋อแก่นไม้ โอ้โหลึกซึ้งเห็นไหมจินตนาการเป็นไง ลึกซึ้งสังเกตพูดในสิ่งที่คุณสนใจคุณพูดได้ทั้งวัน ให้คุณเล่าแฮร์รี่พอตเตอร์คุณเล่าได้ทั้งวันทันไหม แต่พอไฟฟ้า ฟิสิกส์เอ่อเออมันเหี้ยอะไรของมึงเรื่องมึงไม่เกี่ยวกูอะไรเงี้ยนึกออกไหม อ่ะดูต่อ เอ๊ะแต่ผมชอบชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มากนะ คือชอบมากเลยก็คือเขาเป็นหนังที่ทำให้สร้างแบบจากม่อมดพ่อมดแม่มดคนมองเป็นคนเลวกลายเป็น ล้างวิธีคิดมนุษย์เลย กลายเป็นพ่อมดแม่มดเป็นคนดีนึกออกไหม อ่ะมาดูเรื่องกระแสไฟฟ้าสรุปนะครับกระแสไฟฟ้าจินตนาการนะเหมือนกระแสน้ำ พอนึกถึงกระแสน้ำเรานึกถึงอะไรครับน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่
ต่าง
ต่ำอันที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้น กระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากศักย์ไฟฟ้าสูงมาสู่ศักย์ไฟฟ้าต่ำโอเคป่ะ อันนี้รู้ก่อน เดี๋ยวศักย์เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกที ก็คือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำพอเสร็จปั๊บคุณรู้ได้ไงว่าน้ำไหลเชี่ยวไหลไม่เชี่ยวคุณมองไม่เห็นนี่ไฟฟ้ามองไม่เห็น คุณรู้ได้ไงว่าน้ำไหลเชี่ยวไม่เชี่ยว อย่างนี้พอดูได้เพราะเราคิดว่าน้ำ เพราะเราก็เทียบไฟฟ้ากับน้ำจริงไหม ไฟฟ้ามองเชี่ยวไม่เชี่ยวไม่รู้ก็ไปดูมองน้ำเชี่ยวไม่เชี่ยวน้ำไหลเร็วไหลช้าดูยังไง
น้ำเลย
คุณรู้ได้ไงว่าน้ำตอนไหนตอนนี้เปิดก๊อกน้ำไหลเร็วละ
ก็ ถ้าเกิดว่ามันไหลเร็วอะ
เราจะยืนดูเออสู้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 ไหลเร็วแล้ว
เสียงมันจะดัง
เสียงมันจะดังอ๋อฟังเสียงไฟฟ้ามีเสียงให้ฟังไหม ไม่มีอ๋อเปิดปุ๊บ เสียงไฟฟ้าไม่ใช่ไม่น่าจะใช้หูละ
มั่ว
อะไรนะ
กำลังมา
เราใช้ถังน้ำมาลอง เราเอาขวดมาลองสองขวดเอาที่ตาเห็นเอาขวดมาลองสองขวดขวดหนึ่งเปิดน้ำพร้อมกันปึ๊บไอ้นี่เต็มปึ้งแปลว่าขวดนี้น้ำไหล เร็วกว่าจริงป่ะแต่ถ้าเปิดเนี่ย คุณเคยโกงมิเตอร์ป่ะ มิเตอร์น้ำ เจอคนหนึ่งเขาโกงมิเตอร์น้ำครับพี่โกงไงเล่าให้ผมฟังหน่อยอยากรู้ เขาเปิดน้ำหยดน้ำมันหยดติ้ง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 ทั้งวันเกิดอะไรขึ้น มิเตอร์ไม่หมุนครับ มิเตอร์น้ำไม่หมุนครับ
เขาก็หมุน
อะไรนะ
หมุนไม่หมุนหรอ
นะเพราะเขาเปิดน้ำหยดหยดติ้ง
เขาหมุนไม่ใช่เหรอ
มัน มันมิเตอร์น้ำเนี่ยมันเกิดจากน้ำไหลมาปั๊บไปหมุนตัว ตัวแกนไอตัวแกนนี้มันหมุน
อ๋อ
แต่ถ้าเขาเปิดน้ำหยดมันแรงไม่พอปั๊บน้ำหยดติ้ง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 แล้วมันก็หยดปล่อยหยดทั้งวันน่ะ กลับมาแม่งได้สามขวด
ครับ
แล้วผมอ่ะแล้วพี่อาบน้ำพี่อาบแค่สามขวดนี่แหละ ประหยัดน้ำมาก นึกออกป่ะปล่อยหยดติ้งติ้งอันนี้คือทำไมครับน้ำไหลช้าถ้าน้ำไหลเร็วเปิดอะไรเปิดปุ๊บไหล เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าทำงานเหมือนกันคือ ปริมาณประจุส่วนด้วยเวลาถ้าปริมาณเนี่ยเยอะ ในหนึ่งชั่วโมงมาได้สิบขวดหนึ่งชั่วโมงมาได้ขวดเดียวอันไหนไหลแรงกว่ากัน ก็ต้องสิบขวดจริงไหมเพราะฉะนั้นกระแสเรานิยามคือประจุส่วนด้วยเวลาประจุที่ ไหลหรือมองว่าถังน้ำมันมากี่ถัง นึกออกนะ สมมตินี่คือก๊อกน้ำผมอาจจะว่าไม่ค่อยเหมือนนะทำใจนิดนึงก๊อกน้ำบ้านผมโอเคนะ เหมือนอย่างวะเนี่ย ก๊อกน้ำว่าไง
อย่างนั้นแหละค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมตืดตืด เออต้องมีอย่างนี้ด้วยปืดปืดนี่ก๊อกแบบเก่านะครับก๊อกแบบใหม่เดี๋ยวนี้มีเซ็นเซอร์ครับเอามือแตะอาจ้าน้ำไหลโอเคปะ น้ำไหลมาเกิดอะไรขึ้น คุณก็เอาถังไปลองอ่ะ ถ้าได้สิบถังในหนึ่งชั่วโมงกับได้หนึ่งถัง ในหนึ่งชั่วโมงสิบถังก็ไหลแรงกว่านี่ไงฮะ Q คือประจุที่ไหลไหลผ่านตรงไหนครับดูนี่ดูนี่ ไหลผ่านตรงนี้จริงไหมมองเหมือนอ่าประจุที่ไหลผ่าน พอไหลผ่านก็คือไหลตรงนี้ก็ไหลมาลงนี้จริงไหม สรุป Q คือปริมาณประจุที่ไหลผ่าน T คือเวลาที่ใช้โอเคไหม ไม่งงนะสรุป I เท่ากับ Q ส่วน T I คือกระแสไฟฟ้า I คือกระแสไฟฟ้า ฐานะ I คือกระแสไฟฟ้า Q คือ ประจุประจุมีหน่วยเป็น ให้เกียรติกับคนชื่อคูลอม เวลาทางฟิสิกส์หน่วยเป็นวินาที ไฟฟ้านะกระแสจึงหน่วยเป็นอะไรครับ
คุณลอง
คูลอม per sec เราตั้งชื่อใหม่ว่าแอมแปร์ครับโอเคนะให้ตั้งชื่อใหม่ว่าแอมแปร์ สรุป แอมแปร์คือคูลอม per sec นะฮะตั้งชื่อใหม่ว่าแอมแปร์ เคลียร์นะเข้าใจนะ I เท่ากับ I เท่ากับ I คือฉัน
ส่วนที
I คือชื่อคุณไหมครับ I ตกลงชื่อคุณคือกระแสนะครับจำไว้ อ๋อฉันเป็นกระแสนี่เอง I นะฮะ หน่วยเป็นแอมแปร์นะอันนี้คูลอม per sec โอเคปะ ต่อมามาดูนะครับ เวลาฟังดีๆพวกคุณเคยเรียนลูกเสือปะเคยเรียนเนตรนารีเคยเรียนอะไรไหม เคยปะ เรียนเสร็จเป็นไงบ้าง เขาต้องสอนคุณจัดแถว
อ๋อ
วิ่ง แล้วก็มา ตอนเรียนหนึ่งหน้ากระดานเรียงอะไรไม่เนี่ยสอนคุณใช่ไหม คำถามคือสมมติคุณเป็นลูกเสือ อยู่ เนตรนารีอะไรก็ได้เขาสอนคุณปุ๊บ ถ้าเขาสั่งคุณว่าจัดแถวแปลว่าอะไรครับ
ก็ จัดแถว
แปลว่าเขากำลังใช้อำนาจสั่งคุณอยู่ใส่พลังงานให้คุณจริงไหม แต่ถ้าเขาไม่สั่งอะไรคุณคุณจะทำไงครับ คุณก็จะเดินไปเดินมาเออระเหยจริงไหม เหมือนกันครับตอนที่เขายังไม่ได้สั่งคุณ ไม่ได้สั่งอะไร อิเล็กตรอนหรือประจุข้างในจะทำไมครับจะวิ่งแบบสเปะสปะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายเหมือนเพื่อนๆคุณอ่ะไม่มีเป็นระเบียบ พอไม่เป็นระเบียบเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีกระแสไหลโอเคป่ะเหมือนไม่มีการเคลื่อนที่ แต่พอเขาทำไมครับเริ่มสั่งคุณจัดแถว พวกคุณ ตั้งแถวตรงนี้วิ่งไปตรงนู้นพวกคุณเริ่มทำไมครับ เริ่มทำตาม พวกคุณจะโดนสั่งให้เป็นระเบียบเพราะฉะนั้นดูดีๆนะฮะ ตอนไม่มีความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือคุณไม่ได้ใส่ความต่างศักย์เกิดอะไรขึ้น อิเล็กตรอนเนี่ยจะเคลื่อนที่แบบสเปะสปะไม่มีทิศที่แน่นอนโอเคนะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณใส่ความต่างศักย์คือใส่ฐานเข้าไป เหมือนอุปกรณ์คุณเนี่ย คุณอยากเล่นรถบังคับอยากเล่น ไฟฉายคุณใส่ฐานไปปั๊บเกิดอะไรขึ้น มันเริ่มในใน ในเนี้ยมันมีอะไรครับมีขดลวดจริงไหม ขดลวดมันอยู่เหมือนเดิมจริงไหมแต่ตอนแรกมันสเปะสปะพอตอนนี้คุณใส่ไปปั๊บมันเริ่มเคลื่อนที่เป็นระเบียบ ทุกอันจะเคลื่อนที่ไปทางเดียวเช่นเหมือนลูกเสือเนตรนารีโดนสั่ง จัดแถววิ่งทุกคนวิ่งหมดโอเคว่าวิ่งเร็ววิ่งช้าแต่วิ่งไปทางเดียวกันมีไหมวิ่งวิ่งแล้ววิ่งย้อนกลับหรือไม่เขาให้ต่อแถวปั๊บแม่งนั่งไม่มีทุกคนจะทำเหมือนกันหมด โอเคไหม มันก็จะไปทิศทางเดียว ฟังดีๆอันนี้สำคัญกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า คือกระแสของประจุบวกคือกระแสของประจุ บวก จำไว้นะฮะ ไม่งงนะฮะ แต่กระแสไฟฟ้าจริงๆในชีวิต คุณเรียนเคมีมาแล้วใช่ไหม อิเล็กตรอนอยู่ตรงไหน
รอบ
เออคนเคลื่อนที่จริงๆคือใครครับคือ
เลย
อิเล็กตรอนนะฮะ ไม่งงนะ อันนี้บวกนะคนเคลื่อนที่จริงๆคืออิเล็กตรอนเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าจริงๆคือกระแสของอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ทิศนี้ แต่กระแสไฟฟ้าที่เราเรียนหรือเราทำคำนวณเป็นกระแสของประจุบวก เคลื่อนที่ทิศไหนครับทิศตรงข้ามครับโอเคปะ สรุปถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนทิศนี้ อิเล็กตรอนเคลื่อนทิศนี้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนทิศนี้ ถ้าเราพูดกระแสเฉยๆคือกระแสของประจุบวก แต่ถ้าเราจะพูดกระแส จริงๆที่มันเคลื่อนที่คือกระแสอิเล็กตรอนโอเคไหม อ่ะสรุปฟัง ถ้าพูดผมพูดกระแสไฟฟ้าแปลว่าเป็นกระแสของประจุบวกเป็นกระแสสมมุติ โอเคนะฮะ ทันนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ กระแสจริงๆนะกระแสสมมุตินะจะไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ แต่ถ้ากระแสอิเล็กตรอนจะไหลจากศักย์ ต่ำไปสูงโอเคป่ะ สรุป กระแสอิเล็กตรอน จะตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเป็นกระแส
สมมุติ
สมมุติเก่งมากสรุปในหัวคุณเนี่ยมีละ พูดถึงกระแสไฟฟ้าเป็นกระแสที่เราสมมุติเป็นกระแสของประจุ บวก แต่ถ้าพูดกระแสไฟฟ้าจริงๆ คือกระแสของ อิเล็กตรอนคือกระแสของประจุลบจะวิ่งสวนทางกับ
ก็แต่
สมมุติโอเคป่ะ ทันนะฮะ ในปัจจุบันเราใช้กระแสสมมุตินะ ทันไหมสมัยก่อนอะตอนเขาเรียนอะ เขาไม่รู้ว่ากระแสอิเล็กตรอนเป็นตัวเคลื่อน เขาก็คิดว่าบวกเคลื่อนแล้วเขาก็ใช้กันมาจนทำไมครับ หนังสือทั้งโลกเขียนไปอาจารย์เรียนมาใช้กระแสประจุบวกหมด พอมีคนเจอบอกว่าเฮ้ยประจุลบเคลื่อนที่เขาบอกว่าช้าไปละ สูตรเสิร์ชมากูเขียนเป็นกระแสจริงหมดกระแสสมมุติหมดละ เป็นกระแสของประจุบวกมาละเขาก็เลยอนุโลมใช้กระแสประจุบวกจนทุกวันนี้ ทั้งที่จริงๆใครเคลื่อน ลบเคลื่อนแต่เขามองว่าบวกเคลื่อนแทนจบโอเคป่ะ
แล้วตอนสอบเราต้องตอบยังไง
ตอนสอบถ้าอาจารย์คุณบอกว่ากระแสไฟฟ้า ถ้าเขาพูดกระแสไฟฟ้าคุณก็คือกระแสของประจุบวกครับจบโอเคไหม แต่ถ้าโจทย์บอกว่า กระแสไฟฟ้า ใดเคลื่อนที่คุณต้องบอกกระแสสมมุติโอเคนะครับ ไม่งงนะ ได้นะครับโอเค เคลียร์ไหม อ่ะ เดี๋ยวเอาโจทย์ให้นะฮะรอสักครู่
เขาไม่มีเขาต้องเขาต้องทำงานเขาเลยค่ะ
สายไฟนะครับมีประจุนะครับ
เรา
ไหลผ่านเท่านี้คูลอมนะฮะในเวลาเท่านี้จงหากระแสไฟฟ้า I เท่ากับอะไรครับตอบผมสิ Q ส่วนด้วย T Q เป็นสองคูณสิบยกกำลังลบหกนะฮะส่วน T เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คือเท่าไหร่ครับ คือ ศูนย์จุดห้า คือหนึ่งส่วนสองครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเป็นสี่คูณสิบกำลังลบหกนะครับโอเคนะครับ แอมแปร์โอเคนะ จบทันนะฮะ ข้อสองนะฮะ ตัวนำนะมีพื้นที่เท่าหน้าตัดขวางเท่ากับสามตารางเมตรดูนะเขาให้ A มา สามตารางเมตรมีประจุไฟฟ้าหกร้อยกับบวกสองร้อยเคลื่อนที่ผ่านโดยใช้เวลาสี่ วินาที จงหาจงแสดงว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำเท่ากับ เพราะฉะนั้น I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T แต่ Q ของเรามีกี่ตัวครับสองตัวคือแปดร้อยนะครับคูลอมหารด้วย T คือเท่าไหร่ครับสี่วิ ตอบเท่าไหร่ครับตัดจึงจึงเหลืออะไรครับ เหลือ สองนะฮะตอบสองร้อยแอมป์โอเคนะครับก็ตอบข้อหนึ่งตอบข้อสี่ ข้อสามครับ ลวดไฟฟ้ามีกระแสนะฮะไหล ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ทันนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีขีดเส้นตรงนี้ครับหนึ่งนาทีระวังดีๆนะฮะ จะมีประจุไหลผ่านเท่าไหร่นะฮะโจทย์ถาม Q เท่ากับเท่าไหร่ Q โจทย์ถามนะฮะ Q เท่ากับเท่าไหร่ ทำไงครับตอบผมสิ I เท่ากับ Q ส่วน T เพราะนั้น Q เท่ากับอะไรครับ I คูณด้วย T I เป็นเท่าไหร่ครับ I เป็น ศูนย์จุดสองห้า แอมป์นะฮะนี่คือ I นะดูหน่วย เวลาใช้ ใช้ ใช้หนึ่งนาทีไม่ได้ต้องใช้
หกสิบ
หกสิบวิเก่งมากนะครับ หกสิบ ยี่สิบห้าคือ คือ หนึ่ง ศูนย์จุดสองห้าคือหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยหกสิบตอบเท่าไหร่ครับสิบห้าหน่วยเป็น หน่วยเป็น
ละลาย
คูลอมครับเพราะ Q คือหน่วยเป็นคูลอม โอเคนะ Q หน่วยเป็นคูลอม ต่อนะครับมาดูกราฟนะฮะเวลาพูดกราฟดูนะครับ จากสูตรของเราคืออะไรครับ I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นแกน y ตรงนี้เป็นแกน y ตรงนี้เป็นแกน x จำได้นะ ก็เขียนใหม่ครับ นี่คือแกน y นี่คือแกน x เป็นอะไรครับเท่ากับอะไรครับ y ส่วนด้วย x มันจะกลายเป็น slope จำได้ไหม ถ้าหารกันเป็น slope คูณกันเป็นพื้นที่ใต้กราฟถ้า y ส่วน x เป็น slope ถ้า y คูณ x เป็นพื้นที่ใต้กราฟ เวลาเจอกราฟทำไงครับหนึ่งเทียบกับสูตร โอเคนะสองเอาแกน x กับแกน y มา วางเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทียบกับสูตรนะฮะเราก็บอกมี Q กับ T สูตรอะไรที่เกี่ยวกับ Q กับ T ครับ I เท่ากับ Q ส่วน T เอาแกน x กับแกน y มาวางนี่คือ y นี่คือ x ขั้นที่สองนะฮะก็ใส่เป็น y ส่วน x พอเอามาวางเสร็จถ้าหารกันเป็น slope คูณกันเป็นพื้นที่ใต้กราฟสรุปกราฟ Q กับ T slope เป็น I slope เป็น I ก้อนนี้นะฮะเท่ากับ slope slope คืออะไรครับ slope คือ I อีกทีนึงนะฮะเทียบกับสูตร แล้วก็เอา y กับ x มาใส่ถ้าหารกันเป็น slope ถ้าคูณกันเป็นพื้นที่ใต้กราฟเอาใหม่นะข้อนี้ i กับ t สูตรก็คือ i เท่ากับอะไรครับ q ส่วนด้วย t เอา y กับ x มาใส่นะเป็น y เท่ากับอะไรครับ q ส่วนด้วยอะไรครับ x จริงไหมนี่ครับเอา y กับ x มาใส่ จับก้อนนี้คืออะไรครับ เป็น q เท่ากับอะไรครับ y คูณ x คูณกันเป็นพื้นที่ใต้กราฟ โอเคนะฮะฟิสิกส์เป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมดนะฮะแสดงว่ากราฟ I กับ T ต้องท่องไหมไม่ท่อง ทำสูตรแล้วก็ใส่มาเป็นพื้นที่ใต้กราฟครับพื้นที่ใต้กราฟก้อนนี้เป็นอะไรครับตอบผมสิ เป็น Q ครับพื้นที่ใต้กราฟก้อนนี้เป็น Q Q กับ T ไม่ต้องท่องเหมือนกันทำเหมือนเดิมแต่เรารู้ Q กับ T slope เป็น I สรุปขั้นตอนหนึ่งคือเทียบแกน x แกน y กับสูตร นี่นะ x กับ y ก็เอาไปใส่สูตร เสร็จตัวที่เอาไปใส่คือ y กับ x ถ้าหารกันเป็น slope คูณกันเป็นพื้นที่ใต้กราฟโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านข้อสี่เลยอย่างรวดเร็ว อีกทีหนึ่ง สายไฟนะฮะมีกระแส ศูนย์จุดศูนย์แปด แอมป์เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีจะมีประจุเคลื่อนที่เอ๊ะ ข้อนี้คล้ายๆข้อเดิม ทันไหม ขอวาดเป็นกราฟนะครับ กระแสนะฮะ I เป็นเท่าไหร่ครับ กับ T I เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด แอมป์ T เป็นหกสิบวินะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้น I กับ T เป็นอะไรครับพื้นที่ใต้กราฟจริงไหม นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสังเกตนะ I เท่ากับ Q ส่วน T เอาอะไรไปวางครับแกน y ส่วนด้วยแกนนี่นะแกน x เพราะฉะนั้น Q เท่ากับอะไรครับพื้นที่ Q เราจะเท่ากับ y คูณ x จะเท่ากับพื้นที่ ใต้กราฟ ก็จะเท่ากับอะไรเอ่ย กว้างคูณยาวในที่นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะกว้างคูณยาวกว้างเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ยาวเป็นหกสิบโอเคป่ะ ไม่งงนะทำแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้สูตรปกติก็ได้ทันป่ะทำให้ดูเฉยๆหก แปด สี่สิบแปดใช่ไหม ตอบสี่ร้อยแปดสิบนะฮะมีทศนิยมกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งตอบ สี่จุดแปด ทันนะครับ งงไหมเนี่ยตอบ สี่จุดแปด
เขาบอกว่าที่ไอ้นี่ที่แมสมันขายไม่ได้เพราะว่ามีคนมาเหมาแต่ ครู ครูที่สอนศิลปะเขาบอกว่า เขาไปหาซื้อแมสที่เขาอะแล้วก็พนักงานเขาบอกว่า เขามีของมาลงแล้วแต่พนักงานซื้อกันไปหมดแล้ว
ใช่โอเคช่วงนี้ของมันขาดตลาดนะมันก็จะเป็นแบบนี้ มาดูข้อห้าต่อนะครับ โอเคนะครับ I กับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไม่อันนี้คุณไม่ต้องทำแบบนี้กันนะคุณจำได้ไหม I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T โจทย์ถาม Q เท่ากับอะไรครับ I คูณ T จำได้ไหม I เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด T เป็น หกสิบ ก็ตอบเท่าไหร่ครับ สี่จุดแปด คูลอมป์โอเคไหม ได้นะจะใช้สูตรก็ได้จะใช้พื้นที่ใต้กราฟก็ได้ ทำข้อห้าเองเลยครับดูเหมือนเดิมครับ โจทย์ถามอะไรครับข้อห้าประจุไฟฟ้าโจทย์ถามประจุไฟฟ้าโจทย์ถามประจุไฟฟ้าทั้งหมด โจทย์ถาม Q เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ถาม Q เท่ากับเท่าไหร่ทำไงจ๊ะ Q เท่ากับเท่าไหร่
อืมคิวเท่ากับ
ก็นึกถึงสูตร Q เราคือ
คูลอง
I เท่ากับ Q ส่วน T เก่งมาก ให้กราฟมาใช่ไหมให้กราฟมาดูแกน y ซะ ก็ดูแกน x ซะ เพราะฉะนั้น i เท่ากับอะไรครับ ต้องเป็น y นะฮะ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ q ส่วนด้วย x เพราะฉะนั้น q เท่ากับอะไรครับ y คูณ x y คูณ x คือพื้นที่ใต้กราฟแสดงว่าข้อนี้หา พื้นที่ใต้กราฟพื้นที่ใต้กราฟของกราฟเป็นเท่าไหร่ครับตอบผมสิ เป็นรูปสามเหลี่ยมจริงไหมกับรูปนี้เพราะเขาต้องการหาตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบวิก็คือก้อนนี้ทั้งก้อน ทำพื้นที่ให้ผมหน่อยสิ รูปมีกี่รูป สองรูปรูปแรกคือสามเหลี่ยมพื้นที่ใต้กราฟคือเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือห้าคูณสูงคือหนึ่ง อีกรูปหนึ่งคือ กว้างคูณยาวจริงไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมนะ กว้างเป็น
กว้างเป็น
ห้าเก่งมากยาวเป็นหนึ่งตอบห้านะฮะตรงนี้ตอบเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า ตรงนี้ สองจุดห้า อันนี้ห้ารวมกันเป็น รวมกันเป็น
เจ็ด
เก่งมาก เจ็ดจุดห้า นี่โอ้โห เก่งมากเลยครับเก่งมากครับโอ้ยตอบถูกโอ้ยดีใจครับโอ้ยดีใจก็ตอบถูก บ้าแล้วคุณเล่นละครอะไรอยู่เนี่ยเออเออ เออ โอเคนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นเรื่องต่อมาเสร็จยังครับข้อห้าเสร็จแล้วนะฮะจบเดี๋ยวเราขึ้นเรื่องต่อมานะครับ